<laughs> แม่นจ้า แล้วเขาว่าจังไหน เขาบ่ยอมรับว่าเป็นลูกของเขาเลย
แบบนี้มันไม่ใช่ลูกผู้ชายนี่หว่า เดี๋ยวข้าเจอก็แล้วกัน ไม่งั้น
เจอแต่โตสตบมันเลยบ่
ไม่ ข้าจะให้แหม่มตบมัน
เสียหน่อยนี่กูบ่ได้ไปนำมัน เนี่ยยังมาเสียดายอีก เสียดายที่บ่ได้ทำชั่วนำเขานี่บ่ โอ้ยเห็นว่าหน้าตากูบ่ดีแต่ใจกูนี่ดีเด้อสิบอกให้ เสียดายแนวใดน้อบัดนี้ เสียดายที่บ่ได้ไปนำหากกูไปนำรับรองว่าบ่มีทางน้องแนนซี่สิเป็นจังซี่ เฮาสิปกป้องน้องแนนซี่เอง โอ้แม่นความมันเว้ยเออแล้วเฮาเสียจังไดบัดนี้
เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องสำคัญ เฮาว่าลองไปปรึกษาคุณครูแขลดาเบิ่ง เพิ่นคือสิให้คำแนะนำนำเฮาได้
ว่าจังไหนแน่นสิโตสิไปบ่ ไปก็ไปกุหลาบ ตอนนี้เฮาขึ้นยังบ่ออกแล้ว ถ้าจังสันเฮาไปปรึกษาคุณครูแขระดากันเถอะ
เรื่องที่สองประเทืองไปทั่วเมืองไทย ลือแม่พิมพ์อันน้อยให ใหญ่โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามองครูนั้นยังลำพองในเกียรติของตนเสมอ มา เออ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะ เพิ่งจะทำงานบ้านเสร็จว่าจะนั่งพักผ่อนเสียหน่อยนะ
สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับคุณครู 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 สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับคุณครู
เออสวัสดีทุกๆคนค่ะ ไปยังไงมายังไงถึงได้มากันมาหาคุณครูที่นี่ จะมาเรียนพิเศษเหรอประหลัดตื้อ
โอ้ย ไม่ใช่หรอกครับคุณครู ผมกับไอ้แก้วมันแก่เกินเลี่ยนแล้ว
ไม่มีใครแก่เกินเรียนหรอกนะประหลัดตื้อ เออมีเรื่องอะไรสำคัญนักหรือถึงมาหาครูที่บ้านเนี่ย
คือว่าพวกหนูมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูสักหน่อย คือว่าตอนนี้แนนซี่เพื่อนของหนูเขาท้องค่ะ
ฮะ อะไรนะ
แนนซี่ท้องค่ะ
จริงเหรอแนนซี่
จริงค่ะคุณครู
เอาล่ะเอาล่ะไม่เป็นไรหรอกในเมื่อมันพลาดได้เราก็หาวิธีแก้ไขกันนะ เออแล้วพ่อแม่ของเธอล่ะทราบเรื่องหรือยังอ่ะ
ยังค่ะคุณครู หนูไม่กล้าบอกท่าน
ตายแล้วเรื่องสำคัญขนาดนี้เธอยังไม่บอกพ่อแม่ทราบอีกเหรอ
หนูกลัวค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะความจริงก็คือความจริงสักวันท่านก็ต้องทราบอยู่ดีนั่นแหละ นี่แหละนะพวกเธอไม่รู้จักการป้องกันการตั้งท้องในวัยเรียนกันเสียเลยนี่
มันมีวิธีป้องกันคือกับไข้เลือดออกนี่แหละครับคุณครู
มีสิประหลัดตื้อ
แล้วจะทำยังไงครับ
คุณ มันมีวิธีป้องกันอยู่นะเดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้ฟังนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะก็เริ่มจากตัวเราก่อนนะประหลัดตื้อต้องตระหนักว่าเรายังเป็นนักเรียนไม่ควรจะมีเพศสัมพันธ์ในวัยนี้ นะคะข้อที่สองไม่ไปเที่ยวกับเพศตรงข้าม2 ต่อ 2นะควรจะมีเพื่อนไปด้วย ข้อที่สามอย่าตัดสินใจตามอารมณ์ต้องใช้เหตุผลต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจตัวเองนะ ข้อที่สี่ต้องรู้จักการป้องกันการตั้งครรภ์ ข้อที่ห้าไม่ดื่มสุราหรือว่าของมึนเมา และข้อที่หกนะรู้จักการปฏิเสธไม่ทำในสิ่งที่ผิดศีลห้า มันมีวิธีเยอะแยะเลยประหลัดตื้อก็มาเรียนเพิ่มเติมนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณครูที่ให้ความเมตตาสงสารและช่วยเหลือหนู
ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรผิดแล้วเริ่มต้นใหม่ได้ค่ะเอาละวันนี้ครูจะพาหนูไปหาพ่อแม่ก่อนนะคะไปเล่าความจริงให้ท่านฟังไม่มีแม่คนไหนหรอกที่ไม่รักลูกไปเราพวกเราไปกันทุกคนนี่แหละค่ะ
การแสดงหนังบักตื้อในเรื่องรักในวัยเรียนก็ได้จบไปแล้ว หวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจแก่เพื่อนๆนักเรียนทุกคน อย่าประมาทปล่อยตัวปล่อยใจ หากผิดมาคนที่เสียใจมากที่สุดก็คือพ่อแม่เรา และที่สำคัญคือตัวเรา ที่ไม่สามารถแก้ไขอดีตได้ สำหรับวันนี้ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
การจริงจังให้